คลิปนี้เนี่ยจะเป็นการรีวิว Boundary RennenTote นะ เป็นกระเป๋า tote ที่ผมแบบเอ้ยใช้มาเองเป็นปีละก่อนที่จะมาขายเนี่ยก่อนที่ผู้นำเข้าเขาจะเอาเข้ามาด้วย แล้วแบบชอบมากจนแบบบอกผู้นำเข้าเลยช่วยเอาเข้ามาเหอะตัวนี้ผมอยากได้จริงผมอยากขายจริงคิดว่าคนน่าจะชอบมาละคราวนี้เล่าให้ฟังก่อนเบื้องต้นก็คือมันมี 2 ผ้านะ ซึ่งราคาจะต่างกันอันนี้คือผ้า X-Pac มีสีเทาสีเดียวนะ ตอนที่ผมรีวิวนะ อนาคตว่ากันไปตอนที่คุณดูอยู่ว่ากันไปอันนี้ราคาจะแพงกว่าถัดมาผ้า Cordura นะตอนที่ผมรีวิวอยู่เนี่ยมี 2 สีนะมีสีดำแบบนี้คือดำสนิทเลยแหละแล้วก็สีอันนี้เขาเรียกว่าสี clay นะผมว่าสีนี้หายากอ่ะไม่ค่อยมีสี clay นะมันจะแบบมีความเป็นน้ำตาลอ่อนๆเลยอ่อนๆมากๆแล้วก็สายอะไรเงี้ยก็เป็นสีน้ำตาลผมว่าสีนี้ดูดีมากอ่ะดูโคตรน่าใช้อ่ะคืออันอื่นก็น่าใช้นะแต่ว่าอันนี้มันหายากต้องรีบหน่อยนะเพราะตัวนี้มีน้อยไปดูการสะพายกันมันก็เป็นกระเป๋า tote นะเวลาสะพายเนี่ยก็แบบนี้ ผมสูง180นะอันนี้คือเวลาสะพายเข้าไปเนี่ยก็จะอยู่ประมาณนี้ไซส์ อันนี้คือสีเทานะสีนี้ผมว่ามัน เท่ดีว่ะ ดูดีเลยนะเป็นสี clay สีดำก็จะดูแบบเป็นสไตล์ที่กลางๆหลายๆคนน่าจะชอบ tote สีดำอยู่แล้วกลับมาที่ตัวกระเป๋าเนาะเดี๋ยวผมค่อยๆไล่ให้ดูความแตกต่างจริงๆสเปคทั้งหมดเนี่ยเหมือนกันหมดเลยต่างกันที่ผ้าภายในภายนอกอะไรต่างๆผมให้ดูก่อนที่ตัวนี้ผ้า X-Pac ก็จะเป็นผ้า Ripstop มีโครงกันฉีกข้างในอะไรเงี้ยเป็นผ้าที่แบบพรีเมียมแหละพวกแบรนด์ high-end ชอบใช้กันเป็นของแบรนด์ X-Pac อเมริกาส่วนข้างในจะเป็นผ้า lining สีเหลืองแบบนี้อันนี้ผมชอบมากเลยมาดูเป็นแบบผ้าสีเหลืองมัสตาร์ด ดูดีอ่ะก้นกระเป๋าอะไรเงี้ยก็จะเป็นแบบไนลอนแบบนี้แล้วก็มีการบุนุ่มที่ก้นกระเป๋าแบบนี้ด้วยทิมล่างทิมบนแบบนี้แล้วก็ strap ก็เป็นสาย strap แบบนี้ไม่ได้บุนุ่มอะไรแต่มันมีความนุ่มจากตัวสายที่พับทบถัดมาผ้า Cordura สีดำเนี่ยด้านในเนี่ยจะสีครีมครีมนิดๆแล้วกันดูดีเลยนะดูสว่างหาของง่ายเป็นแบบ Cordura Eco Fabric ด้วยนะสำหรับตัวนี้แล้วก็สี clay เนี่ยด้านในจะเป็นสีเหลืองแบบนี้ป้าย label ตรงนี้ก็จะเป็นแบบสีครีมเนี่ยมันทำคู่สีมาดีอ่ะชอบการเล่นคู่สีอะไรต่างๆของเขาอ่ะมันดูน่าใช้เนาะถ้าเป็นอันนี้ข้างในเป็นสีเทาตรง label แค่ตรง label ก็ทำมาดีแล้วอ่ะอันนี้คือจุดที่ต่างเลยให้เห็นชัดๆว่าทั้ง3อันเนี่ยมันก็จะต่างกันประมาณนี้แหละแต่ในแง่ฟังก์ชันเนี่ยก็จะเหมือนกันผมให้ดูตัวนี้จะมีความพิเศษหน่อยคืออันนี้มันจะดำล้วนใช่ไหมแต่ว่าถ้าเป็นตัวนี้มันจะไม่ได้ดำล้วนตรงสายเนี่ยมันก็จะแบบเป็นน้ำตาลอะไรเงี้ยสาย strap ที่ใช้ก็เป็นน้ำตาลก้นกระเป๋าก็อาจจะแบบดูเป็นน้ำตาลแบบนี้อมเขียวๆนิดๆนะมีบุนุ่มเหมือนกันอันนี้คือจุดที่แตกต่างละหลังจากนี้ผมจะลง detail ละ detail เนี่ยผมให้ดูจากใบเดียวแล้วกันอันนี้เป็นกระเป๋าที่มีความจุ 18 ลิตรน้ำหนักของมันอยู่ที่ 0.81 กิโลนะ8ขีดประมาณนี้ก็ไม่ได้น้ำหนักอะไรเยอะมากคือถือแล้วยังรู้สึกว่ามันเบาให้ดูทรงก่อนนี่เวลาใส่ของเข้าไปเยอะๆอ่ะมัน ขยายออกมาได้เยอะเลย แต่ว่าต้องบอกก่อนนะว่าไอ้ตัวนี้เวลาของข้างในไม่มีอ่ะตรงก้นเขาเนี่ยมันจะไม่ได้พับลงมาได้แบบนี้ เพราะว่าก้นเขาเนี่ยบุนุ่มทั้งแผงแบบนี้ เวลามันไม่มีของเนี่ยเราอยากให้มันแบนเนี่ยตรงนี้มันจะพับแบบนี้นะมันจะแบบไม่ได้พับลงไปแบบนี้ อันนี้ก็คือแบบบางคนอาจจะชอบบางคนไม่ได้ติดอะไรเงี้ยก็แล้วแต่ แล้วก็ตัว tote มันเนี่ยถ้าเวลามันไม่มีของเนี่ยมันก็อาจจะตั้งแล้วมันอาจจะล้มได้เพราะผ้ามันค่อนข้างนุ่มแล้วมันไม่มีโครงนะแต่ว่าถ้ามีของเนี่ยมันตั้งได้อยู่ละเพราะว่าก้นมันเป็นก้นแบบนี้เลยมันก็จะเป็น tote ที่ตั้งได้ถ้ามันมีของหรือว่าจัดทรงมันดีๆหน่อยอย่างเงี้ยจัดทรงให้มันแล้วมันก็จะอยู่ได้แต่ถ้าแบบเนี่ยรวบกันไว้ปุ๊บมันก็จะล้มนะเพราะว่าผ้ามันพับมาแบบนี้ปุ๊บมันล้มได้แต่ถ้าเราดันทรงให้มันหน่อยหรือใส่อะไรที่มันแบบมีความเป็นทรงดันให้มันอยู่ข้างล่างอ่ะมันก็จะสามารถเป็นทรงตั้งอยู่ได้แบบนี้สำหรับคนที่แบบมันตั้งเองได้ไหมอะไรอย่างนี้นะถัดมาตัวนี้มันจะเป็นกระเป๋าที่มีจุดเอาไว้ hook strap ไว้เยอะเลยตรงนี้มี1จุด ด้านนี้มีอีกตรงนี้แบบเป็นแบบอันคู่ด้วยนะมีอันเล็กอันใหญ่อะไรเงี้ยอันนี้ไม่ได้ผิดนะอันนี้คือแบบตั้งใจมาแบบนี้เลยด้านล่างก็มีตรงนี้ โอเค เขาจะออกแบบไว้เพื่อมี extension strap ไว้คล้องติดกระเป๋าข้างนอกได้มีกระเป๋าพิเศษกระเป๋าเสริมนู่นนั่นนี่มีสายรัดอะไรเงี้ยซึ่งตอนเนี้ยผู้นำเข้าเขายังไม่ได้เอาเข้ามาแต่ไว้ถ้าเอามาเราจะเอามาโชว์อีกทีหนึ่งด้านหลังก็มีจุดให้คล้องพวก extension ต่างๆนี่มีตรงนี้ มีตรงนี้เห็นไหมนี่ตรงนี้ เนี่ยเต็มไปหมดเลยเป็นแบรนด์ที่เขาชอบทำแบบเป็นอย่างเงี้ยเป็น ecosystem มีนู่นนั่นนี่แล้วก็ตรงจุดที่ยึดสายเนี่ยมันก็สามารถคล้องพวก carabiner พวกอะไรอย่างงี้ได้นะ แบบนี้ประมาณนี้หรือจะเอาพวก carabiner ของ Alpaka เนี่ยตัว hub carabiner เนี่ยมาคล้องก็ได้นะแต่ต้องคล้องอันเล็กนะตรงนี้มันจะเป็นจุดแบบพวกอันเล็กอะไรเงี้ยกระเป๋าผ้าถ้าเป็นตัวนี้ก็กันน้ำอยู่แล้วนะตัว Cordura กันน้ำแล้วก็พวกซิปอะไรต่างๆเนี่ยก็เป็น YKK กันน้ำเข้าด้านหน้าเนี่ยผมชอบดีไซน์ของตัวนี้มันเป็นแม่เหล็กแบบนี้ ปึ๊บ แล้วก็ตรงนี้จะมีแบบเย็บ symbolic ของแบรนด์เขา Boundary แบบนี้ข้างในสีเหลืองมัสตาร์ดแบบนี้ผมชอบคือด้านเนี้ยผ้ามันจะคือเนี่ยให้เห็นเลยโครงผ้า X-Pac ข้างในเป็นแบบนี้เขาไม่มีผ้าซับในนะด้านนี้เปิดเข้ามาข้างในเนี่ยช่องนี้จะใหญ่แล้วก็ตรงนี้เขาจะดีไซน์ให้ตรงนี้มันสามารถขยายได้เห็นไหมเพื่อใส่ของใหญ่ๆใหญ่ขนาดไหนตรงนี้สามารถใส่แบบ iPad mini ได้นะ แบบนี้ใส่ได้เลยนะเนี่ยปิดเข้าไปเห็นไหม เนี่ยหรือว่าใส่กล่องใหญ่ๆเนี่ยมันหนาไงเห็นไหมนี่หนาอย่างเงี้ยก็ใส่ได้เพราะว่าตรงนี้มันขยายได้ข้างในมีช่องใส่ปากกาตรงนี้สามารถใส่ปากกาเข้าไป ใส่ได้หลายด้ามแหละเพราะว่ามันเป็นช่องที่ค่อนข้างใหญ่อีกฝั่งหนึ่งตรงนี้เป็น snap lock เอาไว้ไปซื้ออุปกรณ์เสริมอุปกรณ์เสริมมันจะคล้ายๆตัวเนี้ยมันจะหน้าตาอีกแบบหนึ่งแต่คล้ายๆแบบนี้มันจะเป็นตัว snap lock เงี้ยติดเข้าไปแต่ว่าตอนนี้เหมือนผู้นำเข้าจะหมดก็เลยยังไม่ได้เอามาขายนะแต่ตอนที่คุณดูอยู่ลองถามมาได้เป็นชื่อ HT Key ก็จะสามารถติดเป็นพวงกุญแจเป็น key list แบบนี้เวลาจะใช้เนี่ยปุ๊บแปะเข้าไปอย่างนี้ปุ๊บเวลาออกดันขึ้นก็จะออกมาแบบนี้ถัดมาตรงนี้มีช่องตื้นๆเอาไว้ใส่นามบัตรมันจะเหมือนแบบเอาไว้ให้แบบหยิบง่ายๆใส่บัตรรถไฟฟ้าใส่อะไรเงี้ยได้ลงไปครึ่งใบแบบนี้เวลาหยิบเนี่ยเราก็จะเหมือนแบบหยิบง่ายๆเลือกดูได้ ประมาณนี้ถัดมาช่องนี้เป็นแม่เหล็กอีกแล้ว อันนี้คือลักษณะของ Boundary เลยคือแบบใส่นู่นใส่นี่มาเต็มไปหมดดีไซน์ให้ดึงออกแบบนี้ปุ๊บ นี่นะเป็นแม่เหล็ก ข้างในเป็นผ้านายวูนะเป็นผ้าที่แบบว่ากันการขูดขีด เพราะฉะนั้นก็เอาไว้ใส่พวกมือถือหรือว่าแว่นกันแดดแว่นสายตาอะไรเงี้ยใส่เข้าไปในช่องนี้ได้เลย ใส่มือถือให้ดู iPhone Pro Max อะไรเงี้ยก็สามารถใส่เข้าไปได้ แบบนี้เลย แต่ว่าใส่อย่างนี้แล้วจะแปะไอตัว magnet ไม่ได้นะ จะติด magnet อยู่อย่างนี้ หรือจะใส่พวกแว่นตาแว่นกันแดดได้หมด แต่ว่าไอตัวแผ่นนี้ไม่ได้บุนุ่มอะไรนะ ต้องบอกก่อน อันนี้คือช่องด้านหน้าเนี่ยคือผมชอบดีไซน์ฟังก์ชันของไอ้ Boundary ตรงนี้แหละ ทั้งๆที่มันน้ำหนักไม่เยอะแต่มันให้ช่องมาเยอะดี ถัดมาช่อง main ช่อง main ตัวนี้มีซิป YKK Aquaguard เป็นแบบซิปด้านๆเคลือบ PU แบบนี้มีมือจับไว้แบบนี้ดูดีดีดีไซน์คู่สีดี เปิดออกมาปุ๊บข้างในให้ดูเลยข้างในใหญ่มาก แล้วก็นี่คือแผ่นด้านหลัง แผ่นด้านหลังนี่จะมี detail นี่ตรงนี้ใช้ผ้า X-Pac เข้ามาทำถ้าเป็นรุ่นที่เป็นผ้า Cordura ก็จะเป็นผ้าอีกแบบหนึ่งนะที่เมื่อกี้นี้ให้ดูเนี่ยก็จะแบบ Boundary Land Water Rock อะไรต่างๆนานาของเขาแล้วก็มีจุดยึด 2 จุด ตรงเนี้ยเอาไว้ติดพวก Snap Lock นะ การออกแบบของเขาอ่ะเขาก็ชอบดีไซน์ให้เป็น modular ตัวที่ติดได้ที่ผมมีอยู่เนี่ยก็มีกล่องเก็บกล้องของเขาใส่เข้าไปใช่ไหมมันก็จะติดอย่างนี้เนี่ยตรงเนี้ยติดเข้าไปปุ๊บมันก็จะเป็นแบบนี้แหละ พอใช้ได้แต่สิ่งที่ผมไม่ชอบอ่ะคือตัวใส่กล้องตัวเนี้ยมันจะลอยๆอยู่ เพราะนั้นเวลาคุณใส่กล้องหนักๆอ่ะมันก็จะเหมือนแบบดึงให้กระเป๋าอ่ะมันยุบตัวลงแบบนี้ ผมว่าถ้าจะใส่กระเป๋ากันกระแทกแบบนี้ก็ใส่ลงไปเลยก็ได้เนี่ยมันก็แบบลงไปถึงนู่นอ่ะให้มันอยู่แบบข้างล่างนี่น่าจะแบบดีกว่า แต่ว่าอันนี้เขาก็ดีไซน์ไว้แบบนี้ แล้วก็อาจจะมีอุปกรณ์อื่นๆด้วย ซึ่งเดี๋ยวถ้ามันมีมาเมื่อไหร่เดี๋ยวเราเอามาให้ดูสำหรับแผ่นนี้เขาจะเป็นแผ่นกันกระแทกนะ น่าจะเป็นแผ่น EVA อ่ะข้างในมีความบุนุ่มประมาณหนึ่งแล้วก็มีกระดุมให้ติดได้แบบนี้ใส่โน้ตบุ๊กได้ถึง 16 นิ้วอ่ะ แบบนี้อ่ะก็ใส่โน้ตบุ๊กเข้าไปแล้วก็ล็อกไว้ ช่องด้านข้างตรงนี้มีช่องใส่ขวดน้ำให้ค่อนข้างใหญ่เลยแล้วก็รูดได้แบบนี้ ใส่ขวดน้ำได้ถึงไซส์แบบโอล่าแบบนี้เลย เนี่ยใส่โอล่า24 ออนก็ยังสามารถปิดรูดซิปได้นะ ไม่แบบค้ำขึ้นมา ถัดมาด้านหน้าตรงนี้จะมีช่อง 2 ช่องใหญ่ๆนะ ใส่พาสปอร์ตได้ สามารถใส่พาสปอร์ตได้เลยแบบนี้ และแบบนี้ นะโอเค ใหญ่แหละ อันเนี้ยใส่แบบของใหญ่ๆได้เลย ตรงนี้จะมีช่องซิปอีกช่องหนึ่ง เปิดซิปออกมาเข้าไปข้างในมันจะมีช่องนี่ อันนี้เป็นช่องแบบไม่ลึกมากมันจะแบบลงไปประมาณเนี่ยครึ่งฝ่ามือเนี่ย ซึ่งเอาไว้ใส่แบบของที่เราแบบอยากให้มันอยู่แบบข้างบนๆหน่อยนะ เราอาจจะใส่เป็นพวกหูฟังบลูทูธอย่างนี้ก็ได้นะ ถ้าแบบอยากเก็บให้ ลึกๆหน่อยไม่อยากอยู่ข้างหน้าใส่มือถืออะไรเงี้ยมันจะได้แบบลอยๆอยู่ใส่พวกอะแดปเตอร์โน้ตบุ๊กอะไรเงี้ยแล้วก็ช่องตรงกลางเนี่ยมันก็ใหญ่อยู่แล้วแหละก็อันนี้ก็สามารถใส่ของได้แบบเยอะเลยนะเสื้อผ้าอะไรต่างๆก็ครบถ้วนแล้วนะสำหรับ Boundary RennenTote นะเป็นกระเป๋า tote อีกใบที่ผมว่ามันดู full function ดีมีช่องโน้ตบุ๊กมีช่องนู่นนี่เต็มหมดเลยน่าใช้แล้วก็น้ำหนักไม่ได้เยอะมากนะ 0.8 กิโลเนี่ยกับ sizing นี้กับฟีเจอร์แบบนี้เนี่ยเรียกว่าไม่ได้หนักก็คือแบบน่าใช้ ส่วนถ้าคุณรู้สึกว่ามันยังหนักอยู่เนี่ยมันมีอีกตัวหนึ่งที่ฟีเจอร์จะลดลงหน่อยแต่เพื่อความเบาตัวนี้จะเหลือแค่ 0.49 กิโลอะไรเงี้ยเน้นแบบความเบาเลยครบถ้วนเรียบร้อยใครอยากสั่งซื้อใครอยากสอบถามเข้ามาได้เลยที่ Line @iLoveToGo หรือทาง Facebook Messenger ก็ได้ช่องทางอื่น www.ilovetogo.com/shop Line Shop TikTok Shop Shopee Lazada สามารถสั่งซื้อได้ทุกช่องทางแล้วก็อย่างไรก็ตามก่อนสั่งซื้อสินค้าตัวไหนก็ทางเราอยากให้คุณทักเข้ามาก่อนที่ Line @iLoveToGo นะเพราะบางทีอาจจะมีโปรโมชั่นบางอย่างอยู่คุณไม่ต้องไปดูเองทีละช่องทางคุณถามเข้ามาที่ Line แอดเดี๋ยวเขาตอบคุณให้โอเคครบถ้วนเรียบร้อยเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับผม